มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องค่ะ ก็บ่มีหยังหลายมาสู่พี่น้องกินหยังเนาะค่ะเนาะ มีแต่ของง่ายๆล่ะค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ ลาบปลาค่ะ อากาศก็ฮ้อนๆค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ฮ้อนค่ะ แดดเปรี้ยงๆเลยจ้าพี่น้องค่ะ มันลดหุ่นจักหน่อยค่ะ มาค่ะคุณยาย อันนี้ของคุณยายค่ะ ของคุณยาย อ่ะ คุณยายนั่งค่ะ คุณยาย คุณยายนั่งค่ะ บ๊ายบายกันเด้อจ้า พี่น้องค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ มาแซ่บๆนำกันจ้า พี่น้องค่ะ ท่านใด กินง่ายๆอยู่ สดๆจากต้นค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ จิ้มลาบเนาะค่ะเนาะ จิ้มลาบนี่อร่อยอร่อยเด้อค่ะ พี่น้อง เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ สะเดาโคกก็มีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นจะหอมๆมันๆเนาะค่ะเนาะ สดๆจากต้นค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ จิ้มลาบเนาะค่ะเนาะ จิ้มลาบนี่อร่อยอร่อยเด้อค่ะ พี่น้อง เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ไอชิ้นโตๆค่ะ พี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ก็ลาบปลา อย่างนี้เลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันจ้า พี่น้องค่ะ ท่านใด <laughs> มาแซ่บๆนำกันจ้า พี่น้องค่ะ <laughs> ก็บ่มีหยังหลายมาสู่พี่น้องกินหยังเนาะค่ะเนาะ มีแต่ของง่ายๆล่ะค่ะ นั่งฮ่ม มานั่งฮ่ม มากินข้าว มารับประทานอาหารใต้ฮ่มไม้เนาะค่ะเนาะ ลมกะสิเย็นๆดีเนาะค่ะ น้ำเย็นๆเด้อจ้าพี่น้องค่ะ มันบวชหรือบวชมัน <laughs> มันบวชหรือบวชมัน <laughs> อันเดียวกันบ่ค่ะพี่น้องคะ เอื้อมค่ะ มันบวชหรือบวชมัน <laughs> มันบวชหรือบวชมัน <laughs> อันเดียวกันบ่ค่ะพี่น้องคะ สดๆจากต้นค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ จิ้มลาบเนาะค่ะเนาะ จิ้มลาบนี่อร่อยอร่อยเด้อค่ะ พี่น้อง เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ พี่น้องค่ะ ลาบปลาค่ะ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ฮ้อนค่ะ แดดเปรี้ยงๆ เลยจ้าพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้า พี่น้องค่ะ ท่านใดนั่งฮ่ม มานั่งฮ่ม มากินข้าว มารับประทานอาหารใต้ฮ่มไม้เนาะค่ะเนาะ ลมกะสิเย็นๆ ดีเนาะค่ะ น้ำเย็นๆ เด้อจ้าพี่น้อง อย่างนี้เลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ กินง่ายๆ อยู่ สะเดาโคกก็มีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นจะหอมๆ มันๆ เนาะค่ะเนาะ ง่ายค่ะ พี่น้องค่ะ มีใดก็กินไปเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ มื้อหนึ่งค่ะ ใบมะกอก ใบมะกอกอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวเอาใบมะกอกมากินนำนะคะ พี่น้องค่ะ สดๆ จากต้นค่ะ <laughs> ค่ะ พี่น้องค่ะ ลาบปลาค่ะ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ฮ้อนค่ะ แดดเปรี้ยงๆ เลยจ้าพี่น้องค่ะ มันลดหุ่นจักหน่อยค่ะ มาค่ะคุณยาย อันนี้ของคุณยายค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ เวลาเที่ยงแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ มากินข้าวเด้อจ้ะ กับน้องไก่ น้องไก่ค่ะ พี่น้องค่ะ ลาบปลาค่ะ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ฮ้อนค่ะ แดดเปรี้ยงๆ เลยจ้าพี่น้องค่ะ มานั่งฮ่ม มานั่งฮ่ม มากินข้าว มารับประทานอาหารใต้ฮ่มไม้เนาะค่ะเนาะ ลมกะสิเย็นๆ ดีเนาะค่ะ น้ำเย็นๆ เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ เวลาเที่ยงแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ มากินข้าวเด้อจ้ะ กับน้องไก่ น้องไก่ ลดหุ่นจักหน่อยค่ะ มาค่ะคุณยาย อันนี้ของคุณยายค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ง่ายค่ะ พี่น้องค่ะ มีใดก็กินไปเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ มื้อหนึ่งค่ะ ไก่ชิ้นโตๆ ค่ะ พี่น้องค่ะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ก็ลาบปลา ใบมะกอก ใบมะกอกอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวเอาใบมะกอกมากินนำนะคะ พี่น้องค่ะ สดๆ จากต้นค่ะ <laughs> คุยกันส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายกันค่ะ
โอ้ย
มาแซ่บๆนำกันจ้า พี่น้องคะ ท่านใดลดหุ่นจักหน่อยค่ะ มาค่ะคุณยาย อันนี้ของคุณยายค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ เวลาเที่ยงแล้วค่ะ พี่น้องคะ มากินข้าวเด้อจ้ะ กับน้องไก่ น้องไก่ ใบมะกอก ใบมะกอกอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวเอาใบมะกอกมากินนำนะคะ พี่น้องคะ สดๆจากต้นค่ะ <laughs> ง่ายค่ะ พี่น้องคะ มีใดก็กินไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ มื้อหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ เวลาเที่ยงแล้วค่ะ พี่น้องคะ มากินข้าวเด้อจ้ะ กับน้องไก่ น้องไก่ น้องคะ แล้วก็มีของหวานตบท้ายด้วยค่ะ ของหวานค่ะ ของหวาน มัน อย่างนี้เลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สดๆจากต้นค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ จิ้มลาบเนาะค่ะเนาะ จิ้มลาบนี่อร่อยอร่อยเด้อค่ะ พี่น้อง เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ คุยกันส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายกันค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆเนาะค่ะเนาะ ผักค่ะ ผักค่ะ บ่ต้องหายากค่ะ กินกับลาบเนาะค่ะ กินกับลาบปลาค่ะ มาแซ่บๆนำกันจ้า พี่น้องคะ ท่านใด อย่างนี้เลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ บ่ต้องไปหายากผัก อยู่ข้างบ้าน หาง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ก็มีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ แต่เอามากินอย่างเดียวกันค่ะ มาแซ่บๆนำกันจ้า พี่น้องคะ ท่านใด สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ เวลาเที่ยงแล้วค่ะ พี่น้องคะ มากินข้าวเด้อจ้ะ กับน้องไก่ น้องไก่ ใบมะกอก ใบมะกอกอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวเอาใบมะกอกมากินนำนะคะ พี่น้องคะ สดๆจากต้นค่ะ <laughs> กินง่ายๆอยู่ค่ะ คุยกันส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายกันค่ะ
โอ้ย
กินง่ายๆอยู่สดๆจากต้นค่ะ ธรรมชาติธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้องค่ะ จิ้มลาบเนาะค่ะเนาะ จิ้มลาบนี่อร่อยอร่อยเด้อค่ะพี่น้อง เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ น้องค่ะ แล้วก็มีของหวานตบท้ายด้วยค่ะ ของหวานค่ะ ของหวาน มันเชื่อมค่ะ มันบวดหรือบวดมัน <laughs> มันบวดหรือบวดมันเนี่ย <laughs> อันเดียวกันบ่ค่ะพี่น้องค่ะ สะเดาโคกก็มีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นจะหอมๆมันๆเนาะค่ะเนาะ น้องค่ะ แล้วก็มีของหวานตบท้ายด้วยค่ะ ของหวานค่ะ ของหวาน มันเชื่อม บ่ต้องไปหายาก ผักอยู่ข้างบ้าน หาง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ก็มีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ แต่เอามากินอย่างเดียวกันค่ะ ลดหุ่นจักหน่อยค่ะ มาค่ะคุณยาย อันนี้ของคุณยายค่ะ เชื่อมค่ะ มันบวดหรือบวดมัน <laughs> มันบวดหรือบวดมันเนี่ย